สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงต้นพริกนะคะทำยังไงให้ต้นพริกของเราเนี่ยค่ะมีดอกดอกไม่ร่วงนะคะขั้วเหนียว ช่วงที่ติดลูกนะคะ ลูกก็ไม่ร่วงด้วย ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบงามนะคะแล้วก็ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยด้วยบำรุงดินด้วยค่ะเราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราจะใช้เปลือกไข่นะคะเปลือกไข่นี้ก็ใช้ประมาณ10ฟองหรือ15ฟองก็ได้นะคะเปลือกไข่เราเอาไปตากแดดให้แห้งก่อนนะคะแล้วก็เอามาตำหรือท่านผู้ชมจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะแล้วก็มาบดให้เกิดตากแดดแล้วนะคะเขาจะกรอบมากเลยเปลือกไข่ของเรานะคะในเปลือกไข่ของเรานะคะก็จะมีแคลเซียมมีสารอาหารมากมายเลยนะคะทำให้ขั้วเหนียวดอกไม่ร่วง เราบดละเอียดแล้วนะคะเราก็หาภาชนะใส่ค่ะ นี่นะคะยายปังก็บด ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ ต่อมาเราก็จะใช้ผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเราก็จะเอาใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะใบเขียวใบงามติดดอกติดผล ต่อมาก็จะเป็นกาแฟคั่วบดละเอียดนะคะยายปังก็จะเอาใส่1ช้อนโต๊ะค่ะในกาแฟของเราก็จะมีไนโตรเจน นะคะ ทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะใบเขียวใบงามทำให้ดินร่วนซุยป้องกันแมลงด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะมีกากกาแฟก็ใช้ได้ค่ะ เราก็เอาใส่ลงไปเลยเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นปุ๋ยแห้งนะคะใช้ใส่กับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้โรยได้เลยค่ะ พริกกระถางนี้นะคะที่ยายปานใช้เปลือกไข่ ผงชูรสกาแฟโรยทิ้งไว้นะคะโรยเอาไว้เนาะ ยายปังก็บำรุงเอาไว้นะคะดอกไม่ร่วงนะคะขั้วเหนียวนะคะติดลูกนะคะลูกก็ไม่ร่วงด้วยค่ะยายปังก็จะเอาใส่นะคะอาทิตย์ละครั้งค่ะก่อนที่จะเอาใส่นะคะยายปังก็จะมาพรวนดินที่ต้นเขาก่อนเนาะ ส่วนปุ๋ยที่ยายปังใช้ประจำนะคะก็คือ เป็นปุ๋ยคอกนะคะจะเป็นขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวได้หมดเลยนะคะเราเอาใส่ไว้เลยนะคะ เราก็มาพรวนดินก่อน รอบๆกระถางเลยค่ะ ดินจะร่วนซุยมากเลยนะคะ ที่เห็นขาวๆนะคะก็คือเปลือกไข่ค่ะที่ยายปานใช้โรยเอาไว้ครั้งก่อน เราก็ใช้เปลือกไข่ของเรานะคะจะมีเปลือกไข่ผงชูรสแล้วก็กาแฟนะคะ ใส่โรยลงไปเลยตามความเหมาะสมนะคะต้นไม้ของเราถ้าเกิดต้นของเราโตนะคะเราก็จะใส่2ช้อนโต๊ะถ้าเล็กลงหน่อยเราก็ใส่1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ เราจะใช้ใส่อาทิตย์ละ1ครั้ง ใส่เสร็จแล้วนะคะยายปังก็จะใช้ดินกลบอีกครั้งค่ะ ท่านผู้ชมนะคะไม่ต้องกลบก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พรวนดินกลบหน่อยเนาะ เราก็ใช้น้ำลดตามเลยค่ะลดให้ชุ่มเลยนะคะ ทำให้พืชผักของเรานะคะเร่งโตเร่งเขียวเร่งงามติดดอกติดผลได้ดีลำต้นแข็งแรงดินร่วนซุย บำรุงง่ายๆของที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวนี้เองนะคะลองทำใช้ดูค่ะถ้าชอบถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผัก ขอขอบคุณคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ